ใครจะเป็นนางเอกรอดอ
Chick Mountain Music Featival มันไก่มาก สอง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับพวกเรา The Mousses ครับ
การเรียนรอดอเนี่ย The Mousses ผ่านมาหมดแล้วครับผมไม่ต้องกลัวครับ
เอาละครับ ใช่ครับผม
นะ
ถือว่าสนุกสนานครับ แล้วก็ดีด้วยครับผม
ตอนนั้นนี่ผมสั้นหมดเลยนะฮะ
ตอนนั้นผม ครับผมผมสามารถคลานได้เร็ว ห้าสิบ เมตรในเวลาครึ่งชั่วโมงครับ
โอ้โห
ก็ก็รู้สึกดีครับ ก็ครั้งที่แล้วก็เห็นมีคอนเสิร์ตครั้งที่หนึ่งเราก็อยากไปตอนนั้นเราก็ยังไม่มีอัลบั้มเพลงไม่ครบ แต่ครั้งนี้เรามาพร้อมแล้วครับ เรามีเพลงแล้วก็ได้รับคัดเลือกครับนะครับ ในการเพ่งเล็งของคณะกรรมการต่างๆได้ไปเล่นก็รู้สึกดีใจครับ
อ่าฮะ
แล้วก็อยากจะทำให้เต็มที่ถึงแม้เป็นวงแรกก็ไม่ยอมครับ
ครับผม ครับผม
สู้ตายครับ
ครับผม
พี่อาพี่บาสจะกลิ้งไปด้วยเล่นไปด้วยครับนะครับผมทั้งมันมันกลางฝนนะครับฝนตกอย่าไปกลัวครับสนุกกว่าเดิม
มันไก่มากสอง
ยี่สิบสองกันยายนสองห้าห้าห้า
ห้าโมงเย็นยันไก่ขัน เจอกันเขาชนไก่
เฮ้
เทศกาลดนตรีภาคสนามที่เขาชนไก่ เสาร์ ยี่สิบสอง กันยายน ห้าโมงเย็นยันไก่ขัน บัตร เก้าร้อยเก้าสิบ บาท ซื้อที่ไทยทิคเก็ตเมเจอร์ ฟังไม่ทันไปที่ Facebook มันไก่มาก